สังคมทุกภาคส่วนในจังหวัดเชียงราย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมโยง สร้างกลุ่มเครือข่ายทางสังคม ในการขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม และผนึกกำลังขับเคลื่อนเชิงพื้นที่ เพื่อสร้างสังคมคุณธรรมในภาพรวม สู่เป้าหมายการเป็นจังหวัดคุณธรรมในอนาคต จังหวัดเชียงรายโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย และศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง โครงการเสริม 4และได้บูรณาการร่วมกันในการขับเคลื่อนกิจกรรม ส่งเสริมคุณธรรม กิจกรรมเปิดบ้านคุณธรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในรูปแบบไฮบริดออนไลน์ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างการจัดกิจกรรมในพื้นที่จริง และการถ่ายทอดสดผ่านระบบออนไลน์ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ในการผนึกกำลังบูรณาการทั้งทรัพยากรองค์ความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเกื้อหนุนการทำงานซึ่งกันและกันก่อให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างมีพลังในภาพรวมของเครือข่าย และเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดสมัชชาคุณธรรมและตลาดนัดคุณธรรม ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-8 กรกฎาคม 2564 ณ ห้องประชุมชัยนารายณ์โรงแรมชัยนารายณ์ริเวอร์ไซด์อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมแบบไฮบริดออนไลน์ ภายใต้คำนิยม เชียงราย เมืองแห่งคุณธรรม ร่วมสร้างจิตสำนึกดี สิ่งแวดล้อมดี มีวินัยใส่ใจส่วนรวม ซึ่งสามารถรับชมกิจกรรมต่างๆ ได้ทาง Facebook ศูนย์คุณธรรม Moral Center Thailand และระบบ Zoom บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ฉันขอเรียนเชิญท่านประเสริฐ จิตติชีพ ปลัดจังหวัดเชียงราย กล่าวเปิดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม กิจกรรมเปิดบ้านคุณธรรม องค์กรคุณธรรม เครือข่ายธุรกิจคุณธรรมไร่รื่นรมย์แบบไฮบริดออนไลน์ในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับบริหารไร่รื่นรมย์นะครับรวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ของไร่รื่นรมย์ทุกท่านนะครับท่านบุญสมจีนารีนะครับนายอำเภอเทิงนะครับคุณทัศนีดอนเนตรนะครับ ผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายนะครับตลอดจนคณะทำงานติดตามประเมินผล แบบเสริมพลังนะครับของจังหวัดเชียงรายผู้แทนองค์กรเครือข่ายทางสังคมจังหวัดเชียงรายรวมถึงผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับให้มา ร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ผมในตัวผมเองนั้นนะครับก็รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมา พบปะกันในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมนะครับกิจกรรมเปิดบ้านคุณธรรมซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในรูปแบบของไฮบริดออนไลน์นะครับซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างการจัดกิจกรรมในพื้นที่จริงนะครับและถ่ายทอดสดผ่านระบบออนไลน์นะครับ ไร่รื่นรมย์แห่งนี้นะครับ แล้วก็ได้โอกาสมาเยี่ยมไร่รื่นรมย์ก็มีความรู้สึกยินดีนะครับ ในฐานะที่เป็น ผู้คุ้นเคยคนหนึ่งนะครับณไร่รื่นรมย์แห่งนี้นะครับ ในโอกาสที่เคยดำรงตำแหน่งนายอำเภอเทิงนะครับสมัยก่อนนั้นนะครับ ซึ่งจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายนะครับ ในฐานะหน่วยงานฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมในระดับจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นหน่วยงานหลักนะครับ ที่เป็นตัวแทนของกระทรวงวัฒนธรรม ในการประสานงานด้านการส่งเสริมคุณธรรมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ได้ร่วมลงนามกับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ในบันทึกข้อตกลงนะครับโครงการหนุนเสริมกลไกเครือข่ายทางสังคม เพื่อเป็นการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม กล่าวนั้นนะครับจะต้องมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมนะครับเป็นกิจกรรมกลางของเครือข่ายทางสังคมนะครับไร่รื่นรมย์แห่งนี้นั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายทางสังคมนะครับ เป็นองค์กรภาคธุรกิจนะครับ ที่ใช้ในเรื่องของคุณธรรมเป็น รูปแบบนำนะครับในการบริหารกิจการนะครับ ดังนั้นนะครับจึงมีแนวความคิดในการจัดกิจกรรมเปิดบ้านคุณธรรมขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมของจังหวัดเชียงราย ให้บรรลุเป้าหมายการขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลนะครับ สร้างการมีส่วนร่วมนะครับขององค์กรเครือข่ายทางสังคมทุกภาคส่วน และเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดสมัชชาคุณธรรมและตลาดคุณธรรมนะครับ ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 กรกฎาคม 2564 นะครับ ณ ห้องประชุมเซนาไลโรงแรมเซนาไลริเวอร์ไซด์อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ซึ่งรูปแบบในการจัดกิจกรรมวันนั้นนะครับ ก็จะจัดในรูปแบบเดียวกับวันนี้นะครับ ก็คือไฮบริดออนไลน์นะครับ ภายใต้คำนิยมเชียงรายเมืองคุณธรรม ร่วมสร้างจิตสำนึกสิ่งแวดล้อมดีมีวินัยใส่ใจส่วนรวมนะครับ ซึ่งทุกท่านก็สามารถชมกิจกรรมต่างๆ ผ่าน Facebook นะครับ คุณธรรม Moral Center เชียงไทยแลนด์นะครับ และระบบซูมนะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ท่านประธานกรรมการบริหารนะครับ คุณวิรศักดิ์นะครับทิตาพานิชนะครับ เจ้าของไร่รื่นรมย์แห่งนี้นะครับ ที่ได้กรุณาให้การต้อนรับพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ รวมถึงทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมเปิดบ้านคุณธรรมนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมกลางของเครือข่ายทางสังคมในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้กิจกรรมนะครับที่จัดมาในวันนี้นั้นนะครับบรรลุวัตถุประสงค์นะครับ ตามที่ได้วางไว้นะครับทุกประการนะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดกิจกรรม เปิดบ้านคุณธรรมนะครับณไร่รื่นรมย์สู่เมืองเทิงนะครับณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ